บัดนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ เก้าสิบ ครั้งสุดท้าย ที่ข้าพเจ้า นาง Wareerat Kasemsuk ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. Saddhammā cakka Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā ทิตาเลสามะสัมภเวนะโลเกกถาจิจาจีเลนจาปาตุภูตังคัมภีรยานวิสายังอติทุทัสสัทธังวิญญูหิปันทิตาชะเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกะไทจุปาลาปานิยังโกสัญจะเกสันเกสัญจิสุทุวิธิตังคุณากายตายานาเมหิเยวาชนะตายาสุวิสุตัมปีสมุปัสสตังนะมานาสีสุทธาปัสสาทาฐานังปุญญาธิกานามาสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปามุจจานามุขาสารนังคตานังปูชาละเหสุปารามังอภิปูชเนยังนิพพานาสัจฉิกิริยายุปานิสายทังสัมมากิเลสมาละโสธนาสิทธิยาจาสาธุเหอัฏฐกุสเลหูปาเสวานียังปาเนหิจาปิสารนังคะมานียเมวตัสสมาหิตังติระตนังสารนังคะตัมหะ รัตตันทิวังคณเนสุนามาสามานาปูเชมาตาปิสาสาตังสุปัสสนาจิตาตัฏฐานุปาริจาริยาสัทธาลตาจาปุญเยนะตัฏฐาสุกเตนะสุขีภเวโมเตเชนะตัสสะจะสัทธาปิสุวัติโหนตุโยเจทะธัมมวินายัมหิปะ ปะมานะภูโตโลกุตตะลาภิสามโยนิยโตสุโพชังตัสโสปานิสายาจายายาอายัมปิโหตุวัตถุตะเยปาริจิตโตสุปัสสาทกาโลโยจักขุมาโมหะวาลาปะกัตโทสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลสาปาสาวินาโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวาลันตังศีลาสานามามิโลกัสสานาทันจาวินายกันจาตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสาเมนตุธัมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัทโธทัสเสสีโลกัสสาวิสุทธิมะคังนิยานิโกธัมมทาราสาธาลีสาตาวะโหสันติกาโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิลาสานามามิโมหะปะทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจาวินาสาเมนตุสัทธัมมาเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปุปังกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชะโกจะสวาขาตาธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิลาสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสาเพนตุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยารัตสารัตนาตายาสาสาทุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตุตายาสปีนะโมการะปะภาเวนะวิคาชันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมการสาเตเชนะวิทิมหิโหมิเตชะวา เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กาปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหาตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมะเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกาธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตา โหนติ ภะคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะอาถโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตาทาโหสิอายังโขภะคะวาสเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหา ตาสังภิกขุสังเกนะสัทธิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหนติภะคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยานุนามายัมปิเยนะภะคะวะเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาภะคะวะโตสันติเกปัจเจกคาทังภาเสยมายามาติอัตโขตังเทวตาเสยยถาปีนามาภารวาปุริโสสามัญชิตังวาพหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพหังสามินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะคะวะโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมสามายังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังขันติอาทโขอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุมะกังสุสารถิวาเนตานิคาเหตวะอินทิยานิลขันติปันทิตาติอาทโคอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวะขีลังเชตวะปาริสังอินทขีลังโอหะจามะเมชะเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุโสนาคาติอัทโคอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาเตคามิสันติอปายาภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอาทโขภะคะวาภิกขุอามันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภะคะวันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภะคะวันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตาระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมานาสีกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสงภะคะวาเอตาพะโวจะสีโลกามนุกัสสามิยะถาภูมิมาตถาสิตาเยสิตาคิริคาพารังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทัตตมานาสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวาเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปะมะกะรุงสุตตวะพุทธัสสะศาสนังเตสัมปโทระโหยานังอามานุสานาทัสสนังอเปเกสัตตมัทธคุงสหัสสังอาถาสตาลิงสาตังเอเกสหัสสานังอาถามานุสานามัทธสงอเปเกนันตามัทธคุงทิสาสภาพุตาอาหงตันจะสะพังอภิญญายาวะวะขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสตสหัสสาวยะขะภุมมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานังจัสสหสาเหมวตายะขานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานัง สาตาคีลาติสหัสสายขานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวานังอิเจเตโลละสสหัสสายขานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวานังเวสามิตาปัญจสตายขานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวานังภุมพิโรราชคาหิโกเวปุลลสานิเวสนังปิญโยนังสตาสหัสสังยาขานังปยิรุปาสติภุมพิโรราชคาหิโกโสปะคาสามิติงวานังปุริมาติ มันจาทิสังราชาทัตตาลโถปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภหาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานังทักขีนันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติภูมิพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภหาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภหาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนังอุตตาลัญจาทิสังราชากุเวโรตปัสสสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภหาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนังปุริมาทิสังทัตตาลโถทักขีเนนาวิรุณหโกปัจฉิเมนาวิรูปโคกุเวโรอุตตาลังทิสังจตาโลเตมหาราชาสามันตาจาตุโรทิสาทัตทัลละมานาอาตังสุวะเนกาปีละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสตามายากุเตนตุเวเตนตุวิภูจาวิภูโตสหาจันทโนกามเสโทจากินนุคันทุนิคันทุจัปปานาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตาเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูวัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเจจันเยสาราชโนคันทพาสหาราชุพิโมทามานาอภิกามุภิกขุนางสามิติงวานังอาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหาตัจกากัมภาลาสตาลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตาลาทาจะอาคูนาคา ยาสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปะคาสามิติงวานังเยนะคาราเชสหาสาหาลันติทิพาทิชาปะคีวิสุทธังจักขูเวหายาสาเตวนามัชฌปตาจิตตลาสุปนาอิติเตสานามังอาภายันตาทานาคาราชานามาสีสุปันนาโตเขมามากาสีพุทโธสันนาหาหิวาจาหิอุปาวหายันตานาคาสุปันนาสารนามากังสุพุทธังชิตาวชิระหะเถนะสาโมทังอสุราสิตาภาตะโลวาสาวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิติสุจิติจะปะหาราโทนามุจิสหสตัญจาภาลิปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันไนหิตวาภาลิงเสนังราหูพัทธมุปาคมงสามโยธานิพัทันเตภิกขูนังสามิติงวะนัง อาโปจาเทวาปัทวีจาเตโชวายโยตถาคมงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจายสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังเวนทุจาเทวาสหาลีจาอาสมาจาทุเวยามาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตาวาอาคูมันทวาลาหกาวาสุนังวาสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอาถาคูสหภูเทวาชาลามาคิสิขาริวะอาริตกาจโลชาจะอุมาปุพานิภาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเลยยาลุจิลาอาคูอาคูวาสาวาเนสีโนทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวะนังสามานามหาสามานามานุสามานุสุตตมาขิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาโคหารโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานังสุกาการุมหาอารุณาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสามหามัตตาหาราคาชามิสกาจายาสสิโนฐานะยังอาคาปจุนโนโยทิสาอาภิวสติทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานังเขมิยาตุสีตายามากัตถกาจายาสสิโนลัมพิตากาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานาราติโนอาคูอาถาคูปารานิมิตาทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานังสเทเตเทวานิกายาสพเพนานาตาวันนิโนนามันวายเยนาคันฉุงเยจันเยสาธิสาสหปาวุธาชาติมาคีลังโอ โมคะตินนามานาสวังทะเขโมคะตาลังนาคังจันทังวะอาสิตาติตังสุพรมาปรามัตโตจัพุตตาอิทิมาโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสภะคะสมิติงวานังสหสพระมาโรกานังมหาพระมาภิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถาอิสระอาคุปเจกาวสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจาสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพระมะเกมาลาเสนาอภิกามิปัสสกันหัสสามันทิยังเอถาคันหัตถาพันธัตถาราเคนะพันธวัตถุโวสามันตาปริวาเลธามาโวมุจิทาโกจินังอิติตถามหาเสโนสกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจสลังกตวานะเพละวังยถาปาวุสโกเมโคธานายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสายังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปะมะการุงสุตตวาพุทธศาสนานังวีตลาเคหิปะกามุงเนสังโลมัมปีอินชยุงสเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายาสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติอาเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังครมุตตมังปฏิรูปเทสาวาโสจะปุเพจกตาปุญญาตาอัตตาสัมมาปานิทิตาเอตัมมังครมุตตมังพาหูสัจจันจะสิปัญจวินโยจาสุขิขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังครมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะทารัสสะสังฆโหอนาคูลาจักกัมมันตาเอตัมมังครมุตตมังทานันจะธรรมจาริยาจายาตกานันจะสังฆโหอนาวัชชานิกามานิเอตัมมังครมุตตมังอาลติเวลติปาปามัจจปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังครมุตตมังคารโวจานิวาโตจะสันตุติสกตัญญุตากาเลนะธัมมสวะนังเอตัมมังครมุตตมังขันติจะโสวะจะสตาสัมมานานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสากชาเอตัมมังครมุตตมังตโปจะพรหมจาริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานาสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังครมุตตมังพุทธัสสะโลกาธัมเมหิจิตตังยัสสานะกัมปติอาโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังครมุตตมังเอตาทิสานิกตวานาสัพพทามาปาราชิตาสัพพทาโสทิงขชันติตันเตสังมังครมุตตมันติยังกินจีวิตตังอิทวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปานีตังนะโนสามังอธิตถาคเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอามาตังปานีตังยะทัชคาสักยะมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปีธัมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตาลิกัญญามาหูสมาธินาเตนะสโมนาวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคาลาอัฏฐาสตังปัสสถาจตาลิเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภลานิอิทัมปิสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามานาสาทันเหนานิกามิโนโคตามาสาสานัมหิเตปฏิปตาอามาตังวิไคหารัตถามุทานิพุติงพุญจมานาอิทัมปีสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนาปีชาอาวิรุณหิฉันทานิพันติทีลายถายัมปะทิโปอิทัมปีสังเครัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาลาปชาอัตตาทันตัสสะโปสัสสานิจังสัญญาตาจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโลสาหะพรโมนาชิตังอปะชิตังกะยิลาตถารูปัสสะชันตุโนภาสิตามิตังเตนะภะคะวะตาชานาตาปัสสตาอาระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปารมะปารายมาอิติกิรายมาปิตากะสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมานายะคะเหนะมาอาการะปริวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาภพารูปตายามาสมโนโนคารุยะถาตุเมเหอัตตนาวาชาเนยยถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวิญญูคลาหิตาอิเมธัมมาสามัตตาสมาธินาอหิตายะทุขายะสังวัตันติอัฏฐาตุเมเหปชาเหยาทะยะถาตุมเหอัตตนาวาชาเนยยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนาวชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสถาอิเมธัมมาสามัตตาสมาธินาหิตายะทุขายะสังวัตันติอัฏฐาตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหาเรยาถาติอุปนิยติชีวิตามะปะมายุงชาโรปานิตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตามะปะมายังชารูปานิตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขามาโนโรกามิสังปัชชะเหสันติเปโขโยทากาเยนะสังยโมวาจายะอุทาเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงขัจติธัมมจารีสพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุเขเอสามโควิสุทธิยาสพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุเขเอสามโควิสุทธิ ยา อปันนกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหูตากิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยยะอปันนกังพะหุงเวสลนังยันติปภะตานิวนานิจาอารามาลุขเจตยานิมนุสาพยาตชิตาเนตังโค สารนังเขมังเนตังสารณมุตตมังเนตังสารณมาคัมมาสัพพะทุกขาปะมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสารนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขาสมุปปาทังทุกขาสัจจะอาติกะมังอริยัญจะอัตถังคีกังทุกขูปัสสะมะคามินังเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารณมุตตะมังเอตังสารณมาคัมมาสัพพะทุกขาปะมุจจติอาตีตังนานาวาคะเมยยานัปปติกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาตีตัมปะเหนันตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัฏฐาตัฏฐาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามานุปรุหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเจวะกิจจามาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามาตันทิตังตังเวภัทเทกะละโตติสันโตอาจิกขเตมุนีติพามุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แลชลาธัมมัมหิชลังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมมัมหิพยาธิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมมัมหิมรณังอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสกัมหิกัมมะทายาทากัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวขีตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทินทุกขปัตตาจะนิทุขาพยปัตตาจะนิพยาโสกัป ปัตตาจานิโสกาหนตุสัพเพปีปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภาทังพุญญาสัมภาทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหนตุขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภะลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสหันธามยังปฏิทานาคาถาโยภะนามะเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสิเนถูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธัมมะทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกา กะโรนเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคะมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอาทโวปาปาติกานิญญาณิกังธัมมะวะลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสะการุนตุสังฆยังทาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทธาลาจะโปคาลาสังโฆโหตุสามัคโควะอัฏฐายะจาหิตายะจะอัมเหลขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะปะเวทิเต หันธรรมยังปฏิทานะคาถาโยพระนามเสปุญญสีธานิกาตัสสะญาณัญญานิกตานิเมเตสัญจาภาคิโนหนโตสัตตานันตาปมานากาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทะโยทิฏฐาเมจายะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตะเวลิโนสัตตาติสันติโลกัสสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัจเจกาจตุโวกาลาสังสารันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสะยังเยจิมังนะปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาหนตุอเวลาสุขะชีวิโนเขมะปะทันจะปะปนตุเตสาสาสิชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ ครบแล้วนะคะ